อืมเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูภาพใหญ่ก่อนนะ เวลาเรา เวลาเราดูกราฟทอง week เนี่ย เราดูตรงนี้นะ เดี๋ยวขอดูเป็นที่มันเป็นของโออันนาก่อนก็ได้ อ่ะ ให้ดู ให้ดูกราฟที่เป็นโออันนานะ เราเวลาเราดูกราฟ analysis เราดู top down มาก่อน เราสังเกตดูอะไร ให้ดู week ถูกปะกราฟเนี่ยให้เราดู time frame week หรือ time frame ที่มันใหญ่ที่มันทิศทางกำลังจะไปก่อน อย่างเงี้ยมันเป็น time frame ใหญ่มากๆ ไอ้โซนพวกเนี้ยมันไม่ค่อยสำคัญอะไรกับเราแล้ว เพราะเราอยู่กับในตลาดกรอบกรอบ sideway เนี้ย ซึ่งไอ้ sideway เนี้ยเราดูสังเกตดู imbalance ก่อนนะ imbalance สุดท้ายของกรอบเนี้ยคือตรงนี้ เราลากมา ถูกปะแล้ว imbalance เราเรียนไปแล้วว่าตรงนี้คือการ rebalance ดังนั้นนะกราฟมันจะไม่หลุดโซนนี้แล้วเพราะนี่คือการ rebalance ดังนั้นการ rebalance คือโซนนี้เสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือว่าทิศทางกราฟเป็นเทรนขาขึ้น กราฟมันต้อง break high เดิม ที่ตรงนี้ นี่ถูกปะแต่การที่มันเบรกไม่ได้ตรงนี้มันเป็น ไอ เอฟ ซี กราฟมันจะเกิดการย่อออกมาถูกปะแต่การรอบแรกที่มันขึ้นมา มัน sweep ในโซนนี้แล้วมันร่วงมาร่วงมารอบแรก imbalance แรกเราอยู่ตรงไหนของ order block ของ pullback เนี่ยนี่คือ imbalance ที่เราคุยกันตั้งแต่เดือน หก เดือน เจ็ด ว่ากราฟต้องลงมาโซนนี้ถูกปะดังนั้นอ่ะตอนที่เรา sell เรา sell กันที่โซนนี้ลงมาที่ตรงนี้ ตรงนี้ต้อง buy ขึ้นไป ที พี ที่ high เดิม imbalance แรกอยู่ตรงนี้ นี่คือ imbalance นี่คือ order block แรก แล้ว last order block ของกราฟมันอยู่ตรงโซนนี้นี่นี่คือ week นี่คือ order block สุดท้ายของ week แต่ไอโซน order block ของ week ตรงนี้มันติดตรงที่ว่ากราฟที่เกิดในโซนเนี้ยเนี่ยถูกปะมันไม่ได้หลุด low นะแล้วไล่มาเนี่ยมันเป็น order block สูงขึ้นไป ตรงนี้ถามว่าเป็น order flow ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังอยู่ในกรอบนี้นะ นี่ไม่ใช่ order flow นะ ตรงนี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้เป็น last order block เพราะ pullback ของมันมันอยู่ที่ low นี้นี่ high นี่นี่อยู่ตรงนี้ order flow ใหญ่มันคือภาพนี้ จะเห็นว่าไหมกราฟมัน test order flow ไปแล้วนะนี่ดังนั้น order block เนี้ยคือสำคัญที่กราฟไม่ลงมา ดังนั้น order block เนี้ยมันเลยแข็งที่กราฟจะไม่หลุดมาถึง พันหกร้อย ซึ่ง พันหกร้อย มันไกลเกินไปแล้วด้วย นี่คือ last order block ที่กราฟจะขึ้น แล้วก่อนที่มันขึ้นไปรอบล่าสุด เราจะเห็นว่า imbalance ของ week อ่ะมันคือตรงโซนนี้ที่กราฟมา test นี่คือ imbalance week ที่ test เสร็จแล้ว แล้วล่าสุดของกราฟเกิด test ที่ imbalance โซนนี้ แล้วถ้าตรงนี้โซนนี้เนื่องจากกราฟเกิดอะไร ไอ เอฟ ซี แล้วกราฟต้องร่วง มันต้องร่วงไปที่โซนไหน last order block คือโซนนี้ ดังนั้นกราฟมี สอง กรณีใน time frame week คือขึ้นต้องขึ้นที่แท่งนี้ เพราะนี่คือ pullback ของ time frame week ถ้าตรงนี้เอาไม่อยู่ต้องวิ่งไปที่โซนนี้ imbalance ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจะกลายเป็น บี พี อาร์ ที่กราฟต้องลงมา ถูกปะแล้วตรงนี้มันจะกลายมาเป็น inducement ที่กราฟจะล่อมา แต่ภาพใหญ่เราจะเห็นว่ากราฟทิศทางกราฟเป็นเทรนขาขึ้น แต่การขึ้นรอบนี้มันกวาดล้าง liquidity ครั้งใหญ่ไปแล้วที่ high นี้ ดังนั้นตามคอนเซปต์คือตรงเนี้ยคือ last order block ที่เราจะสามารถ refi ลงมา sell มา ที พี ที่โซนล่างได้ ทีเนี้ยเราไปดู day พอเราเรามาดู day เสร็จปั๊บ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยคือ imbalance ของ week ถูกปะแล้วเนี่ยเป็น structure ของ day นี่คือ low เห็นปะ pullback ของ week จะเป็นโครงสร้างของ day แล้วเนี่ยคือ first order block นี่คือ last order block ของ week ของ day ดังนั้นอ่ะตรงเนี้ยคือ inducement ของ day พอเป็น inducement ของ day กราฟต้องย่อมาที่ order block แรก ถ้าตรงนี้รับอยู่มันจะไป new high แต่ถ้าตรงนี้รับอยู่อย่างน้อยๆ มันต้องลงมาที่โซนนี้ในตาม day ก่อนขึ้น แต่ถ้ามันหลุด day มันก็คือเหลือ week ก็คือข้างล่างนี้ order block week ซึ่งในใน imbalance order block week อะตรงนี้คือ last order block ของ day ดังนั้นเห็นว่าทิศทางกราฟภาพใหญ่จริงๆ เป็นเทรนขาขึ้น ยังไงการย่อลงมาก็ต้องขึ้น ยังไงการย่อลงมาก็ต้องขึ้น แต่ในระหว่างทางที่กราฟมัน liquidity high นี้ไปแล้วนะกราฟต้องเกิดการย่อแล้ว ถูกปะพอเกิดการย่อไอโซนนี้แหละที่มันจะย่อมาที่ order block นี้หรือ order block นี้ แล้วเราจะเข้าเล่นยังไง สิ่งที่จะเข้าเล่นคือ เราวาดแล้วนี่ ตรงนี้คือกรอบของ week แล้ว order block week อะเรามองหาไม่เจอเพราะว่าอะไร เพราะมัน imbalance ไม่มี ถูกปะเราต้องไปหา time frame ที่มันสามารถที่จะทำให้เรามองเห็นกราฟได้ ในกรอบนี้เราดูซิ last order block ของ week คือแท่งไหนล่ะ แท่งนี้เออของสี่ชั่วโมงนะไม่ใช่ของ week ในกรอบสี่ชั่วโมงนี้คือ last order block ของ week คือโซนนี้ แล้วอันถัดมาคือโซนไหนที่เราต้องระวังล่ะ เราจะเห็นว่าตรงนี้มันเกิดการ บี พี อาร์ high นี้ ถูกปะแล้วสิ่งที่เราทำได้คือเราดูที่การเด้งขึ้นมาเนี่ย pullback ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ตรงนี้คือ CHoCH ดังนั้นไม้แรกคือการ bias เล่นคือ CHoCH ตรงนี้คือกราฟต้องลงแหละถือถ้าลงลงมาแล้วต้องมาติด order flow นี้แล้วขึ้นไปตาม สี่ ชั่วโมงคือ แตะขึ้นไปที่ last order block ตรงนี้ แล้วค่อยย่อมาเงี้ยได้นี่คือกรณีแรก ถูกปะแล้วจุดโซนนี้ CHoCH นี้ถ้าเราเล่นจุดยอมแพ้เราคือตรงไหน นี่คือ order block โซนนี้เล่นแพ้ต้องยอมที่ high นี้ เพราะถ้า high นี้แพ้มันขึ้นอะไร มันขึ้นมาตรงนี้ได้ เราค่อยเลือกทิศทางว่าจะขึ้นต่อลงต่อ ก็แล้วแต่ ถูกปะแต่ถ้าตาม buy ตรงนี้ไม่ใช่จุดที่เราจะมา buy อย่างไม่ buy ต้อง buy ที่โซนนี้ ถ้ามีสัญญาณให้ buy ถ้าตรงนี้ buy ไม่ได้ ต้องไปที่ last order block คือโซนนี้ ตรงนี้กับตรงนี้คือจุด buy จุด sell คือตรงนี้กับตรงนี้ sell คือกรอบแดงนะ sell ใส่สีแดงไว้ เนี่ยนี่คือจุด sell จุด buy คือ order block คือ order flow นี้ กับข้างล่างนี้ ดังนั้นน่ะถ้าเรามองปัจนักกราฟปัจจุบันน่ะจุดที่เราควรเล่นคือมันคือการ sell นี่คือ supply ที่จะดันราคาลงมา แต่ตรงนี้ถูกปะนี่แล้วก็ย่อลงไปเลย หลุดไปเลย มาตรงนี้แล้วค่อยขึ้นตรงนี้ก็ได้ ดังนั้นนะคือเรายังไม่เห็นอนาคต คือเราไม่สามารถทำนายอนาคตได้ แต่เราต้องรอดูแท่งเทียนนะตอนที่มันไปชนโซนที่สำคัญ โซนนี้ชนเราดูว่าเกิดการสัญญาณ CHoCH ไหม โซนนี้เกิดการ CHoCH ไหม โซนนี้เล่นได้ไหม เล่นได้แล้วเพราะกราฟเกิดชน order block stop loss ตั้งเหนือ high นี้ หรือถ้าตรงนี้เอาไม่อยู่ขึ้นมาถึงโซนนี้ ไอโซนนี้เราก็ต้องดูว่าอะไร มี CHoCH ไหม มี CHoCH เราเข้าเล่นไปแต่จุดที่เราจะเข้าเสี่ยงการการเล่นคือโซนสีฟ้ากับสีแดงเท่านั้น ซึ่งปัจจุปัจจุบันมันอยู่ในโซนขาลงถูกปะโซนนี้คือการลง แล้วทีเนี้ยเราลองไปดูซิว่าใน time frame อื่น มันเห็นอะไรมากมากกว่านี้ไหมพอนี้เรามาดู สาม ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่าใน สาม ชั่วโมงตรงนี้มันคือ order flow ของแท่งนี้แหละ แล้วนี่คือ last zone ถูกปะแล้วสังเกตว่าเกิดการชนแล้ว แล้วก็ต้องย่อลงมา ถ้า สาม ชั่วโมง ลองดูว่าถ้าหลุด low เนี้ยก็มีลุ้นแหละถูกปะอันนี้คือ สาม ชั่วโมงกับ สี่ ชั่วโมงไม่แตกต่างกัน time frame เหมือนกัน order block เหมือนกัน last เหมือนกัน แล้วถ้าไปดูใน หนึ่ง ชั่วโมงล่ะ อ่ะ หนึ่ง ชั่วโมงจะเห็นว่ากราฟหลุดลงมาแล้ว ถูกปะแล้วนี่คือโซน order flow เหมือนกัน แต่ใน order block มันอะมันก็คือในกรอบกรอบใหญ่นี้เหมือนกัน ตรงนี้ถ้าตรงนี้รับอยู่ มันก็จะดันขึ้นไป last order block นี้ได้ ในหนึ่งชั่วโมงนะเนี่ยคือเวลาเราวิเคราะห์ก็ประมาณนี้ ถูกปะดังนั้นอะแต่ถ้าเราวางที่กรอบใหญ่เงี้ยก็ไม่มีปัญหาแล้ว stop loss แล้วก็เหนือ high เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหา ถูกปะ ที พี เราก็ดูโซนนี้รับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่ก็ลงข้างล่างเหมือนเดิม ทีนี้ไปดู สิบห้านาที สิบห้านาทีกราฟเปลี่ยนโครงสร้างแล้ว นี่คือ CHoCH นี่คือ CHoCH แสดงว่า สิบห้านาทีตรงนี้คืออะไร นี่คือ low นี่คือ high ถูกปะแล้วโครงสร้างราคาเกิดขึ้นยังข้างล่างเนี้ย inducement เกิดยังยังไม่เจอทุกอย่างยังขับเคลื่อนด้วย pullback ใน สิบห้านาทีทุกอย่างขับเคลื่อนด้วย pullback ถูกปะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขับเคลื่อนด้วย pullback ทั้งหมด แล้วการเด้งขึ้นมาตรงนี้ ก็ยังไม่มีสัญญาณอะไร เราจะเห็นว่า last order flow ของ เอ็ม สิบห้า คือแท่งนี้ นี่คือ order flow ของ เอ็ม สิบห้า แล้วตรงนี้คือถ้ากราฟตรงนี้ตบลงไม่ลง อันนี้เป็น inside bar นะ แท่งนี้เป็น inside bar ทั้งหมดนะ ถ้าตรงนี้ไม่หลุด low เนี้ย ก็เด้งขึ้นได้ ถูกปะถ้าหลุด low นี้ล่ะ มันต้องหลุดนี่ เพราะ swing pullback มาอยู่นี่ ถ้าหลุด low เนี้ยโอเค rebound แล้วก็ sell ลงไป ที่โซนนี้ order flow ข้างล่างนี้ พื้นที่ที่มันจะวิ่งอยู่ข้างล่าง เห็นปะ แค่นี้คือเวลาวิเคราะห์วิเคราะห์ทองเราก็ดูประมาณนี้ทุกครั้งที่มันขยับทุกครั้งที่มันเคลื่อนอ่ะเราสามารถมองมองมองแบบนี้ไปเรื่อยๆได้ พยายามยึดโครงสร้างราคาไว้ เราสังเกตว่าล่าสุดกราฟมันขับเคลื่อนด้วย pullback เฉยๆมันยังไม่มีโครงสร้างราคานะ ถูกปะแล้วสอดคล้องกับอะไรกับสี่ชั่วโมงก็คือกราฟยังเป็นแค่ inside bar อยู่ กราฟยังเป็น inside bar ของกรอบนี้ นะกราฟยังวิ่งอยู่ในการ sideway ของกรอบราคาตรงนี้ กราฟยังไม่ break high ไม่ break low ทุกทุกการขับเคลื่อนขับเคลื่อนด้วยอะไร inside bar เพราะ last order flow last order block มันคือแท่งส้มแท่งแดงเนี่ยนี่คือ last order block เพราะกราฟเกิดการ sweep แล้วมี imbalance ตรงนี้คือ order block ของ เอช โฟร์ แล้วถ้าลงจริงต้องลงมาที่อย่างน้อยคือโซนนี้ ถ้าโซนนี้รับไม่อยู่ ก็วิ่งไปที่โซนนี้ นี่คือภาพใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้น ในระหว่างช่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ แบบนี้ เพราะว่าถ้ามันจะขึ้นน่ะ ถ้ามันจะขึ้นจริงๆนะ อย่างน้อยๆจุดที่เราจะต้องเสี่ยงอ่ะ มันต้องมาเสี่ยงที่ตรงนี้ buy ตรงนี้เพื่อไปตรงนี้ แต่คือ week อ่ะมันเป็น down ไง week มัน down อ่ะ down คือ liquidity นะ ไม่ใช่ down structure นะ คือมันล้าง high สาม high นี้ไปแล้ว ดังนั้นอ่ะ ปิดเนี่ย เห็นป่ะว่าเป็นแท่งแดงอ่ะ ปิดเป็น pin bar เป็น engulfing bar ลงมาเลย ต่อให้ตรงนี้จะ sweep ขึ้นอ่ะ แต่การว่า sweep ขึ้นแล้ว มันจะ sweep มาหาแค่ order block ย่อหรือเปล่า แล้วตกลงมาที่ last order block imbalance หรือ บี พี อาร์ ตรงนี้ นี่คือภาพใหญ่ โอเค